มาเฮ็ดแนวกินแลงสู่ผู้บ่าวกันค่ะ เลิกงานแล้วอุปกรณ์เฮาก็พร้อมแล้วจ้า ออกเดินทางกันเลยค่ะ ไปเลาะเบิ่งข้างฮั้วบ้านเฮานี่ล่ะจ้า มาเก็บผักกันนะคะ นี่ค่ะ นักรบต้องมีบาดแผลนะคะ เหลียวมาเห็นผักขี้เหล็กก็ว่าสิบ่เก็บก็อดบ่ได้ค่ะ ยอดเพิ่นงามเหลือเกินนะคะ ก็ได้ผักมากะต่าหนึ่ง กลับเข้ามาบ้านแล้วก็มาแอบแวะเก็บผักคุณตู่นะคะ จากนั้นเฮาก็มาทำการต้มขี้เหล็กกันเลยค่ะ ระหว่างรอต้มขี้เหล็กของเฮา น้อยก็สิทำการอบน่องไก่ให้บ่าวก้องภพนะคะ กับข้าวมื้อนี้ของเฮาก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ก็สิมีอ่อมขี้เหล็ก น่องไก่อบ แล้วก็ตำบักหุ่งอีกหนึ่งอย่างนะคะ ระหว่างรอผู้บ่าวกลับบ้านนะคะ คุณแม่ก็สิทำการเตรียมอาหารนะคะ กับข้าวกับน้ำไว้ถ่า นี่ค่ะ ที่เด็ดของเฮามื้อนี้ ภาพยนตร์นะคะ เอามาอ่อมใส่ขี้เหล็กนะคะ น้อยซื้อมาสต็อกไว้หลายเลยค่ะ ทำการตำข้าวเบือของเฮาแล้ว เฮาก็มาทำการอ่อมขี้เหล็กเลย ขี้เหล็กก็สิทำการต้มเทน้ำถิ่มสามรอบนะคะ บัดสิอ่อมเฮาก็ใส่น้ำยานาง ใส่ภาพยนตร์ของเฮาลงไป หม้อฟดหม้อเดือดแล้ว เฮาก็ซ้อนฟองออกเลยจ้า ใส่ข้าวเบือลงไปแล้วทำการคนอีกจักหน่อยค่ะ กะว่าข้าวเบือสุกแล้วก็ใส่ผักข่า แล้วก็ทำการปรุงรสเลยค่ะ ปลาแดก น้ำปลา ผงชูรสนะคะ ตบท้ายด้วยผักคุณตู่นะคะ ทำการคนให้เพิ่นเข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมขี้เหล็กของเฮา มาต่อที่เมนูสุดท้ายค่ะ มื้อนี้เป็นส้มตำ ขาดบ่ได้อีหลีเลยคือตำบักหุ่งค่ะ บ้านนี้ กินได้กินดี กินบ่แม่นสุคาบนะคะ แล้วล่ะค่ะ กับข้าวแลงของเฮามื้อนี้ ก็จะมีกับข้าวอย่างอื่นนำอีกเล็กน้อยนะคะ ผู้บ่าวของเฮาก็ประจำตำแหน่งแล้ว สิถืกใจบ่น้อ ข้าวแลงของเฮามื้อนี้